死人でも胸はときめくのですね。
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับเกม Princess Connect Re Dive Serve JP รีวิวตัวละครที่กำลังเข้าตู้อยู่ในตอนนี้ Violet มาสักทีอ่ะก็เหมือนกับที่หลายๆคนคาดเดาไว้ไม่ผิดเลยนะ เจ้าหญิงคนที่สี่แห่ง Geo Nibelheim อ่ะซึ่งก็ไม่ผิดคาดครับ มาในตู้ Princess Fest อ่ะเป็นตัว limit pick up หลักประจำตู้นี้ โอเค มาดูกันที่ตัวของ Violet Violet จะเป็นตัวละครธาตุมืด แถวหน้า Roll Tanker อ่ะหรือว่าตัวแทงนั่นเอง มีค่า defense ที่สูงมากๆอ่ะพลังป้องกันกายภาพ สองพันเจ็ดร้อย เลยนะ ป้องกันเวท สองพันหกร้อย เอช พี อีก หนึ่งแสนหกหมื่น อ่ะแล้วก็ค่า แซด ที พี ครับ มี สามสิบ อันนี้ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะลดค่า แซด ที พี อีก ห้า หน่วย ต่อไปมาดูกันที่สกิล ยู บี Absolute Arcadia สกิลนี้จะลดพลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทของศัตรูที่อยู่หนึ่งตัวหน้าสุดลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย อ่ะแล้วก็ถ้ามีเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อม Unlucky Flame อยู่ ความสามารถของสกิลเนี่ยก็จะได้อัปเกรดเพิ่มขึ้น อ่ะเห็นปะไอคอนที่เป็นรูปไฟสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆ นั่นแหละ โดยความสามารถลดเกราะจากเดิมเมื่อกี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะพร้อมกับทำ damage ใส่ศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัวครับ แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ คิดจากเลือดสูงสุดของศัตรู โดยจะสามารถทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน ต่อวิ อ่ะแล้วก็จะฮิวเลือดให้กับตัวของ ไวโอเลตเองด้วยครับ อีก สองหมื่น ส่วนระยะเวลา debuff ของลดเกราะอ่ะอันนี้จะอยู่ได้ สิบแปด วิอ่ะแต่ว่าสถานะที่ทำ damage สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน ต่อวิ อันนี้จะอยู่ได้แค่ เก้า วิเท่านั้น ต่อไปสกิลที่หนึ่ง Soul Stream สกิลนี้จะกาง barrier ป้องกัน damage ทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย พร้อมกับจะ buff เพิ่มพลังป้องกันครับ ทั้งกายภาพแล้วก็เวทอีก สามร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยให้กับทุกคนในปาร์ตี้ จากนั้นจะทำการลดพลังโจมตีกายภาพกับพลังโจมตีเวทของศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่หน้าสุดอะลง หกพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วย แล้วก็ถ้ามีเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมของ Unlucky Flame อยู่ สกิลเนี้ยจะฮิวเลือดให้กับทั้งปาร์ตี้ได้ แปดพัน หน่วย อ่ะพร้อมกับ Gen ดี พี ครับ อีก เก้าสิบ หน่วยให้กับทางปาร์ตี้ด้วย แล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัวแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะโดยจะมี Max Damage อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน อ่ะแต่ว่าคราวนี้จะเป็นการทำ damage แบบครั้งเดียว ไม่เหมือนกับ ยู บี นะที่เป็นการทำ damage แบบเป็นวินาที ต่อไปสกิลที่สอง Immortal Step สกิลนี้จะ buff สถานะเคกาเละหรือว่า Impure ให้กับตัวของ Violet เอง โดยจะส่งผลให้ในขณะที่มีสถานะนี้อยู่อ่ะ เวลาที่โดน damage จะเปลี่ยนความเสียหายตรงนั้นให้เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วเปลี่ยนมาทำ damage แบบเป็นวินาทีแทน ซึ่งสถานะนี้จะมีผลก็ต่อเมื่ออยู่ในเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมของ Unlucky Flame เท่านั้น อ่ะแล้วก็ค่าความเสียหายที่เราได้รับอ่ะจะไม่ส่งผลต่อการได้ ที พี ของตัวละครด้วย อ่ะนอกจากนี้ถ้าอยู่ใน Unlucky Flame อ่ะตัวละครของ Violet จะได้ buff เพิ่ม Defense ครับทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์อีกอ่ะหนึ่งร้อยสาม หน่วยด้วย ซึ่งระยะเวลาของ buff Defense แล้วก็สถานะ Impure อ่ะจะอยู่ได้แบบไม่จำกัดเวลาเลยอ่ะเพราะว่าสกิลเนี้ยจะใช้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ ส่วนสกิล อี เอ็กซ์ อ่ะอันนี้จะเป็นแบบบวกค่า เอช พี เนาะ อ่ะแล้วก็จะมีสกิลพิเศษด้วย Special Skill Imibi no Kyokai อ่ะเอฟเฟกต์ครับ เพิ่มสภาพแวดล้อม Unlucky Flame โดยผลของมันก็คือจะทำให้ทั้งศัตรูแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้ของเราอะตอนที่โดน damage แบบต่อเนื่อง จะขยายระยะเวลาที่แสดงผลกับระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อ่ะฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม อธิบายให้เห็นภาพก็คือ เวลาที่เราหรือศัตรูอะโดน damage แบบต่อเนื่อง อย่างเช่นการติดพิษ เผาไหม้หรือว่าคำสาปอะปกติสถานะพวกนี้จะทำ damage ทุกๆหนึ่งวินาทีใช่ไหม แต่ว่าด้วยเอฟเฟกต์ของ Unlucky Flame จะ delay ผลของ damage ตรงนี้ให้กลายเป็นทำ damage ทุกๆสองวิแทน อ่ะแล้วก็จะเพิ่มระยะเวลาครับให้นานขึ้นเป็นสองเท่า พูดง่ายๆก็คือโดน damage อะเท่าเดิม แต่ว่าจะ delay ให้โดน damage ช้าลงกว่าปกติ อ่ะ ต่อไปมาเข้าช่วงวิเคราะห์ตัวละคร คอนเซปต์ของ Violet คืออาจจะเหมือนกับเจ้าหญิงคนอื่นๆเลย เป็นตัวที่ move แรกอะจะเปิดเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมหรือว่ากาง field ครับ Unlucky Flame เพื่อต่อยอดให้กับสกิลที่เหลือแสดงประสิทธิภาพได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตัวของ Violet อะจะเป็นตัวแทงที่ตายยากมากๆอ่ะเพราะว่ามีสกิลที่ชะลอความเสียหายได้ถึงสองสกิล สกิลแรกก็คือผลจากสภาพแวดล้อม Unlucky Flame นะที่ช่วย delay damage แบบต่อเนื่องหรือว่า damage per second ให้ช้าลงเป็นเท่าตัว อ่ะกับสถานะของสกิลที่สองครับ Impure ที่จะทำให้ตัวของ Violet อะเวลาที่โดน damage จะลดลงมาเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพียงแต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเปลี่ยนมาทำ damage แบบ per second แทน ถึงโดยรวมแล้วเราจะโดน damage เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอาจแต่ว่ามันก็ช่วยชะลอไม่ให้เราโดน damage แบบหนักๆอ่ะตายในทีเดียวได้ อย่างเวลาที่สู้กับบอสที่ตีแรงมากๆอ่ะสกิลนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยอ่ะเพราะว่า Violet ครับก็ยังมี ยู บี ที่ช่วยฮิวให้กับตัวเองได้อีก บวกกับมีสกิลลดพลังโจมตีของศัตรูอ่ะลงได้อีก หกพัน กว่าๆด้วย นอกจากนั้นอ่ะความสามารถในการ support ให้กับทีมอ่ะก็ถือว่าสุดยอดไม่แพ้กันอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ heal เลือดให้กับทั้งปาร์ตี้ หรือว่า Gen ที พี ให้กับทั้งทีมครับถึง เก้าสิบ หน่วย อ่ะกาง barrier ก็ได้นะเพิ่ม defense ก็มี barrier ป้องกัน damage ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เลยอ่ะบวกกับ buff เพิ่ม defense ครับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด แบบจุกๆ ให้กับทั้งปาร์ตี้นะแล้วก็ตัวของ Violet ด้วยอ่ะแถม barrier ก็ป้องกันได้ทั้งเวททั้งกายภาพนะ defense ก็เพิ่มทั้งเวททั้งกายภาพอีก ยิ่งไปกว่านั้นตัวของ Violet อ่ะยังมีความสามารถในการทำ damage ได้ด้วยอ่ะเป็นการลดเลือดของศัตรูครับแบบเป็นเปอร์เซ็นต์คิดจาก Max เอช พี ของเป้าหมาย โดยจะสามารถลดเลือดได้สูงสุดอะถึงวินาทีละ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน เลยสำหรับ ยู บี ส่วน skill ที่หนึ่งอ่ะอันนี้ก็ทำ damage แบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่าจะทำ damage แค่รอบเดียวนะไม่ได้เป็นแบบ per second เหมือนกับ ยู บี ยังไม่หมดแค่นี้อ่ะด้วยความที่ skill สองกับ Special Skill อ่ะ Violet จะใช้ออกมาแค่ครั้งเดียวทำให้ใน loop อะเหลือแค่ skill หนึ่งกับโจมตีธรรมดาเท่านั้นอ่ะกลายเป็นว่าเราสามารถ heal แล้วก็ Gen ที พี ได้ทุกๆ สองใน ห้า ครั้งเลย Gen ที พี ครับออก map เก้าสิบ หน่วยอะขนาดจีต้าหกดาวยัง Gen ที พี ได้แค่ หนึ่งใน ห้า เท่านั้นเอง ของ Violet อะสองใน ห้าอ่ะก็คือเร็วกว่าจีต้าเป็นเท่าตัว แถม skill ที่หนึ่งนะก็ไม่ใช่แค่ heal กับ Gen ที พี เฉยๆ ยังมีความสามารถกาง barrier อ่ะเพิ่ม defense ลดพลังโจมตี แล้วก็ทำ damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีก เรียกว่าโกงมากๆนะในแค่หนึ่ง skill เท่านั้น นี่แหละอ่ะความเก่งของ Violet ต่อไปอ่ะมาดูที่ข้อเสียกันบ้าง ข้อแรก Unlucky Flame อ่ะด้วยความที่ความสามารถนี้เป็นเอฟเฟกต์แบบสภาพแวดล้อม มันก็เลยส่งผลทั้งกับตัวเราแล้วก็ศัตรูหมายความว่าศัตรูก็จะได้รับผลของการชะลอ damage ตรงนี้ด้วยอ่ะอย่างเช่น ถ้าเราใช้ Anemone คู่กับ Violet Anemone ของเราอ่ะก็จะทำ damage ใส่ศัตรูได้ช้าลงนั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่ผมลองไป test ดูกลับกลายเป็นว่า ยู บี ของ Anemone ไม่ได้รับผลของการ delay damage ซะงั้นอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะยัง bug อยู่ หรือเป็นเพราะ ยู บี ของ Anemone เป็น damage ที่มาจาก field กันแน่ ก็เลยไม่ได้รับผล ทางทางที่ผมลองไป test กับตัวของจุนซัมเมอร์ดูอ่ะที่มี skill ทำให้ติดไฟไหม้ใช่ไหมอันนี้ก็โดน delay damage ตามปกติอยู่นะ ส่วนอีกข้ออันนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสีย แต่จะเป็นข้อควรระวังมากกว่าอ่ะด้วยความที่ Unlucky Flame อ่ะเป็น skill ที่ใช้ออกมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตอน move แรก ถ้าเราโดน skill ขัดอย่างพวก stun อ่ะเอฟเฟกตรงนี้ก็จะหายไปเลย หมายความว่า skill หนึ่ง skill สองกับ ยู บี อ่ะก็จะกลายเป็นแค่ skill กากๆไปเลยนะเวลาใช้ก็ระวังไว้หน่อยอ่ะโดยเฉพาะใน arena ครับ ถ้าโดน skill หยุด move แรกเข้าไปนี่คือจบเลยนะ Violet โอเค ถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปกันเลย เปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ ตู้ของ Violet คือดูจากแค่ความสามารถอะก็บอกได้เลยว่าเป็นตัว must have แน่นอน ตัวแทงที่เก่งขนาดเนี้ยไม่เคยมีมาก่อน คือผมอะคาดหวังมานานแล้วว่าอยากจะให้มีตัวแทงที่ support ทีมแบบโหดๆจริงๆเข้ามา เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่พวกตัว support ที่เก่งกว่าตัวแทงทั้งนั้นเลยใช่ปะอ่ะอย่างเช่นหก Princess อ่ะอเนโมเนะหรือว่าวากาน่า ตัวละครพวกเนี้ยทางทางที่เป็น support แท้ๆแต่ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่โดนหยิบมายืนแทงหน้าสุด แถมยังทำหน้าที่ได้ดีกว่าตัวแท้งจริงๆซะอีก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับธรรมเนียมของตัวเกมไปแล้วอะอ่ะอย่างที่ผมเคยพูดไปบ่อยๆ ที่ว่าถ้าเป็นไปได้อะเราจะไม่ใส่ตัวแท้งกันนะ ถ้าตัว damage หรือว่าตัว support ยืนไหวอะตัวแทงก็ไม่จำเป็นเลย นั่นแหละ แต่ว่าพอตัวของ Violet เข้ามาครับ ความสำคัญก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมามากเลยทีเดียวอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเทียบกับสุดยอดตัว support meta อย่างวากาน่า วากาน่าเป็นตัวที่จะเสกเม่นครับมายืนแทงหน้าสุดได้อ่าพร้อมกับความสามารถ support อย่างการช่วยลดเกราะอ่ากาง barrier heal แล้วก็ gen ดี พี ให้กับทั้งทีม ซึ่งความสามารถที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี้ย Violet สามารถทำได้ทั้งหมดเลย การ gen ดี พี โดยรวมก็ถือว่าเยอะกว่าอ่ะเพราะว่าวากาน่าจะ gen ดี พี ทีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แต่ว่า skill อ่ะจะใช้ได้แค่ทุกๆ หนึ่งใน ห้า เทียบกับ Violet ถึงจะ gen ดี พี ได้แค่ เก้าสิบ หน่วย แต่ว่า skill อ่ะใช้ได้ทุกๆ สองใน ห้า เลยอ่ะเพราะฉะนั้น Violet เลยเป็นตัวที่สามารถเอามาใช้แทนได้ในหลายๆสถานการณ์ครับ ยิ่งไปกว่านั้นอ่ะด้วยความที่ skill support อ่ะไม่ได้มีข้อจำกัด skill buff ทีมครับ เป็นแบบ all map ทั้งหมด ทั้ง heal gen ดี พี อ่ะเพิ่ม Defense กาง barrier เป็น all map ทั้งหมดเลย เพิ่ม Defense กับ barrier อ่ะก็เป็นแบบให้ทั้งเวททั้งกายภาพอีก ความสามารถลดเกราะก็เหมือนกันนะ ลดเกราะได้เยอะ แล้วก็ลดเกราะทั้งเวททั้งกายภาพ แถม Unlucky Flame อ่ะที่มาช่วยชะลอความเสียหายแบบต่อเนื่องให้กับทีมได้อีกอ่ะมี skill ลดพลังโจมตีครับที่เป็นความสามารถสำคัญในการเล่นยุคนี้ด้วยอ่ะเรียกว่าเป็นตัว tank support ที่เล่นได้กับทุกทีม แล้วก็เล่นได้กับทุกธาตุเลย จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ค่อนข้างจะครอบจักรวาล แต่อย่าเข้าใจผิดอาจถึงผมจะพูดมาแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Violet อ่ะจะเก่งกว่าวากาน่านะอ่ะคือมันก็มีอีกหลายอย่างที่วากาน่าทำได้ดีกว่าอ่ะอย่างเช่นในเรื่องของการทำ damage อ่ะการ buff เพิ่มความแรงให้กับทีม หรือว่าวากาน่าที่สามารถ summon อ่ะเรียกเม่นออกมาเพิ่มจำนวนคนในทีมได้อ่ะเวลาที่เจอบอสที่มี skill ผลักให้กระเด็น หรือว่าบอสที่โจมตี สองสาม ตัวละครหน้าสุดอ่ะตัว summon ก็จะช่วยรับ skill หรือว่าตายแทนได้เลยอ่ะแล้วก็บางครั้งครับจังหวะในการใช้ skill ก็สำคัญนะ timing ถ้า timing มันเข้ากันน่ะตัวละครนั้นก็จะใช้งานได้ดีกว่า อ่ะบวกกับ Violet ครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถทำได้ทุกอย่าง อย่างน้อยก็ไม่มี skill provoke ละหนึ่งอ่ะดึงมอนไม่ได้ skill buff เพิ่ม damage ให้กับทีมก็ไม่มีเลยอ่ะ regen เลือดแบบเป็นวินาทีก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะมีแต่ heal แบบเป็นก้อน เห็นไหมไม่ได้ perfect ไปทุกอย่าง อ่ะแต่ผมก็เข้าใจนะ คือถ้าให้เก่งกว่านี้อ่ะเดี๋ยวตัวแท้งตัวอื่นจะเล่นไม่ได้กันพอดี ดีไม่ดีอาจจะลามไปถึงตัว support หลายๆตัวด้วย อ่ะเพราะฉะนั้นเก่งแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะไม่ โอ พี จนเกินไป สรุปก็คืออ่ะเป็นตัวที่ควรเปิดนะ ได้ใช้แน่นอน แต่ว่าจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับทางทีมผู้พัฒนานั่นแหละอ่ะว่าจะมีบอสที่เข้าทางอ่ะมาให้เล่นเยอะแค่ไหน ส่วนใครที่มีเพชรเหลือน้อยครับ จะข้ามไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตู้ปรินเฟสอะมาค่อนข้างบ่อยอ่ะบางทีตอนเดือนกรกฎาอาจจะมีมาอีกรอบหนึ่ง แต่ที่แน่ๆก็คือตอนสิ้นเดือนสิงหามีมาแน่นอนอ่ะเพราะว่าเป็นช่วงครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปี อ่ะแล้วก็อย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะถ้าตัว damage หรือว่าตัว support ยืนไหว ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวแทงก็ได้ นั่นแหละ โอเคอ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นขอปิดท้ายด้วยตัวอย่างการใช้งานของ Violet อ่ะ Abyss ด่านฟาร์มธาตุมืด เจ็ดสิบ ปกติอ่ะเราจะสามารถใช้ทีมกายภาพแบบที่มีอ่าคริสติน่าอัลฟาผ่านได้ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่ Violet เข้ามาอ่ะก็สามารถใช้ทีมเวทผ่านได้ด้วยเหมือนกัน ด้วยความสามารถในการลดพลังโจมตีของศัตรูลงอ่ะบวกกับ buff เพิ่ม defense แล้วก็กาง barrier heal ให้กับคนในทีมครับทำให้ยืนไหวจนจบได้สักที
すぐに終わらせる。ね。
冥府の明かりを
しびれちゃう。
セラシオと頭
まだやれるで。
思いっきり楽しもう。プルプアブソルトアケディア。サリ飲まれなさい。フィルマノー。
まだや、マクリア、エリュシオ。
思いっきり楽しもう。頭ね。ブシュブースルアブソルトアケディア。飲まれなさい。フィルマノー。セラ
思いっきり楽しもう。
邪魔。
マクリア、エリュシオ。
アブソルトアケディア。あた思いっきり楽しもう。オロ飲まれなさい。フィルマノー。来ないで。
思いっきり楽しもう。アブソルト・アケディア。
マクリア・エリュシオ。
死の永遠の鎖、飲まれなさい。ティルマノー。思いっきり楽しもう。邪魔です。アブソルト・アケディア。
マクリア・エリュシオ。
思いっきり楽しもう。オロ、飲まれなさい。ティルマノー。アブソルト・アケディア。思いっきり楽しもう。
祝福マクリア・エリュシオ。
飲まれなさい。ティルマノー。
なるほど。
思いっきり楽しもう。ほらほら。さようなら、まつろわぬもの。アブソルト・アケディア。さようなら。まあまあ、照らしましょう。光あり、いい子ですね。飲まれなさい。ティルマノー。思いっきり楽しもう。ほらほら。
これは夢の残影。マクリア・エリュシオ。
ありがとう。しびれちゃいます。よく頑張りましたね。